เอา
เอาไปหนังเอาเอาเอาไปเสียเลยวะ
โหดตั้งงานเลย
เอาไปเอา
อีน้องนี่เอาไปนอนนี่
ป่าไปพุ่นกับโอ้ยเพิ่นพาไปเที่ยวพุ่นกับไปเที่ยวกับแม่ตัวนี้แหละไปน้ำกัน
อยู่บ้านกูอยู่หม่องไหนเอา
อะไรครับ
อยู่บ้านกูอยู่หม่องไหนทางเดียวไปคนซ้ายวะ
แม่ครับเลยแยกกันไปน้อยเดียว
ประมาณ
บ้านอยู่ซ้ายมือบ้านพิพิธภัณฑ์น่ะ
นั่นมาแล้ว
ไทยหนาแล้วบ้านน่ะเนาะ
ครับนี่แค่มือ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 สองเลยนี่มือหนึ่งยังบ่ลงมือเลยนี่
มือหนึ่งไปใส่
มือหนึ่งกำลังยางเวียนถามว่าอยู่ครับ
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยว
สีเด็ดบ่
ดูไอ้ลุงอีกแล้ว
แสบบ่แสบผมบอกอีหลีดิ
มันนั่งไกลไอ้แท้เดี๋ยวดูไอ้ลุงนี่บัดเนี่ย
สอบยี่ไปถือปลากระแตกกันเหรอสอบกับสอบกัน
ยาประชามัน
เอา
ว่าไอ้ผมว่าแจ้ง
ไปไหนไปไหน
สบายดีนะลุงสบายดีครับร้อนเลยนะนี่นะ ว้าวลูกโซนะ
หอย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 
ปลาห่างกันต้นนั้นเอา
เอาไปหนังเอาเอาเอาไปเสียเลยวะ
โหดตั้งงานเลย
เอาไปเอา
อีน้องนี่เอาไปนอนนี่
ป่าไปพุ่นกับโอ้ยเพิ่นพาไปเที่ยวพุ่นกับไปเที่ยวกับแม่ตัวนี้แหละไปน้ำกัน
อยู่บ้านกูอยู่หม่องไหนเอา
อะไรครับ
อยู่บ้านกูอยู่หม่องไหนทางเดียวไปคนซ้ายวะ
แม่ครับเลยแยกกันไปน้อยเดียว
ประมาณ
บ้านอยู่ซ้ายมือบ้านพิพิธภัณฑ์น่ะ
นั่นมาแล้ว
ไทยหนาแล้วบ้านน่ะเนาะ
สู้
ทักไทยเนี่ย
สู้สู้เลย
ป้าดีครับ
ไปทางไหนลงเลี้ยวลงไป
ป้าวันนี้วันดี
มันบ้านมันติดถนนใหญ่เลยนี่
มองลิงอ่ะ
บอกเลยไปน้อยนึงเลยแยกไปน้อยนึงแล้ว
เออ
มันสิมีบ้านหลังเดียวหลังสุดท้ายเลยหลังนี้ไงที่ว่าเป็นเขียนไว้หน้าบ้านว่าบ้านพิพิธภัณฑ์บ้านพิพิธภัณฑ์ไหมพิพิธภัณฑ์ไหมมันติดถนนใหญ่เลย
แต่แต่ว่ามันละหาคิดมู
ไม่เย็นครับเย็น
ใส่มือ
เลยกินได้กินไป
มันจะไปยังมี
กินนี่ก็ได้นี่
มีอะไรเนาะบัด
ใกล้
รถไถอ่ะ
โอ้จักอยู่
ๆไป
บ้าน
แล้วมึงหามึง
บ้านเราเราบ้านเรานี่อยู่สิบ้านจะไปนี่อยู่สิมันจะเป็นแยกมันจะเป็นแยกสามแยกสิบ่
มึงจะบักเตี้ยวะ
ที่อะไรเนาะบัดนี่
เกียร์เนี่ย
ต้องบอก
เกียร์เนี่ยหำอะไรหำนี่เจ้า
โอ้โว้ยมันตีกันไปประจำตัวน่ะ
นั่นมึงจะบักเขิงวะ
ที่ที่แตกเรามากอะขากันประจำตัวน่ะ
มึงจะบักเขิงวะ
คือกันไอ้น้องกันนั่นบ่
เออพี่ชายใหญ่เขาเลย
รู้จักไม่ดังเขามีรถไถรถจุกบ่แม่นบ่
เออกูว่าแล้ว
น่ามา
เมื่อนี้วันธรรมดาเนี่ยนะติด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 คนรับจ้างนี่เนี่ย
มื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดเมนูยังครับมื้อนี้เฮ็ดเมนูยังครับนี่
นี่ลาบเป็ดครับลาบเป็ด
ลาบเป็ดนะครับ
ติดคนรับจ้างนี่เนี่ย
พอยังมีเราย่าง
วันธรรมดาดิคน
ยังอยู่ยังอยู่
ไงก็มึงอีกนี่พอยัง
พูดแล้วพูด
อ่า มันละ
แต่ว่าลูกเรากินเหล้ามาว่าขากันเอง
บักเตี้ย
บักกันไอ้กับน้อง
ดำดำ
เออดำดำเสียงดังตีกันตำรวจมาเรื่อยล่ะ
อีไม่ยิงมันหันไว้ยัง
บอกใส่บอกยโสยสุวรรณนี่
อยู่น้ำกันเขาก็เจ้าก็อยู่จุ่มเดียวกันน่ะอยู่หันบ้านหลังเดียวกันหมดเลย
ยโสยสุวรรณ
อยู่สุวรรณเขาเจ้ามีงัวมีหยังมีหมดเด้
แม่แม่ได้ไปอยู่หัน
มีหมาบ่
ฮะมีส่วน
นั่นละมองมัน
อยู่ใจกับมี่เราอ่อนบ่กับมี่หลายบท
หลายคน
อยู่หันเขามาปล่อยเป็นเม็ดเขาปล่อยเป็นกระสอบ
บ่สิ
จังจังอีหลี
แม่นว่า
เขาเขาปล่อยเป็นแถว
เขาจะไปนี่อยู่ว่าสิ
จ้าอย่างนี้จัง
ผมไม่ถามไปนี่ถามบักบักเตี้ยบักเราบักเมื่อกี้มันมาอยู่น้ำ
เยอะเขาจ้างไว้ไถอันเทียนมองกันบ้านเช่าอันไถแล้วไปไถอันถือกันท่อพระปลาก่อนนะว่าหนีเลยมันนี่อหย่างวะ
บักเตี้ยบ่
แม่ว่าว่าไอ้ไอ้แล้วอีกคนนึงพูดดำๆหัวหยิกๆเอ้ยไถอหย่างว่าไปไถถือท่อปลาแล้วว่าเดี๋ยวอันน้ำเช่าไรจะบอกข่อยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเสียน
นั่นละ
เอียงมันกันนี่มึงไม่เอียงเนี่ยมึงหนีบได้ไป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 
ดีดีมั้งเงี้ยเงี้ยขันเงี้ยเงี้ยมันได้ดีดวะ
ควายมึงเอียงกันแค่
เอียงน้องเอียงขาเนาะบ้า
มึงเป็นบางอย่างนี่มึงเอียงกัน
บ้านพี่กายไปก้อนนั่นเขาจัดงานศพอยู่หันมึงอยู่หันนี่สิ
บ่ดิตอนนั้นพี่ไงว่าเนี่ยข่อยบวชท่านได้สึกอยู่เลย
พี่กายนี่นะ
บัวไปได้เครื่องแสนไม่ออก
อยู่นี่แหละเฮียนเขา
บ่แล้วข่อยท่านได้มา
ติดคุกรับจ้างไม่เลยนี่สิบปีเศร้าปีติดคุกรับจ้างไม่เลยนี่
ข่อยก็บวชที่บ้าน
ยังว่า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 
ว่า
มันยากมันยากก็บ่ได้หูมันไปจุ่มกับตอกอย่างมันกินบ่ได้
เรียกโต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 
ใส่เอาเลย
เรียกโตเรียกโตว่าเรียกโต
อยู่เบิ่งเลย
ขอเสือเอาเลย
คุ้ยมีบ่คุ้ยคุ้ยอย่างนี้คุ้ยนี่
อันนี้มันเลี้ยงทั้งวัวทั้งควายมันจะได้ไปใส่อยู่มันบักถูกเพราะที่ไปนางเผาตะไคร้ตีอยู่หั่น
ได้สาระแล้วนะหมดเมื่อ
บ่แม่น
ได้ดี
เพิ่นว่างัวเพิ่นคักหลายนะเดี๋ยวออกมาเป็นงัวอีปอกไว้งัวอีปอกงัวไทยกี่แกนเลย
อยู่หั่น
ขายวัดข้อสิได้ว่าสองหมื่นเว้ย
ปีของก็ได้ดี
เอาออกคอกแล้วไม่ค้ำไว้
นะ
มันสิมันสิล่ม
จะว่าแม่ไอ้หลานจักตัวเลยดิเขาแม่ไอ้หลานจักตัวเลยนะว่า
จูโอเล่จูโอเล่จูโอเล่
เออไปจูเลยหมดที่ไหน
จูโอเล่
ไปจูไปจูเลย
เดี๋ยวบอกประวิตรประวิตรประวิตรมันบัวไม่อยู่
เออไปไปไปจูเลยไปจูเลย
ขายว่าหันตัวนึง
ขายจักบาท
ไปไปไป
ได้ว่าแสนสามว่ะโอ้ยแต่ไม่ได้ว่าแสนวนไปไงวะสั่นมันต้องมีแสนแสนตรงว่าไงวะอ่ะ
เออ
มันต้องขี่ขี่ต้องมีแสนสองนี่
แดงปืด
ไอ้
มือแดงปืด โบดหูดำภูเขาดำขันมึงมาขันมึงเข้าใจเรื่องว่า
ปีปีเนี่ย
ไปเบิ่งที่ละมืออื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง
แล้วเห็นหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวคันสมมติว่าคัน
หัวกูเริ่มหลอดได้ป่ะ
มื้อนี้บ่ผ่านกันเดี๋ยวเช็ดเช็ดญี่ปุ่นไม่ดี
พักแรก
หัวแม่
แต่ว่าเส้นญี่ปุ่นต้องให้เส้นญี่ปุ่นด้วยมาแหละ
ยังยังยังมีเชฟญี่ปุ่นเดี๋ยวขันมื้อนี้บ่ผ่านเดี๋ยวเชฟญี่ปุ่นไม่ดี
ว่าญี่ปุ่นเขาแหละเขาสิแหละ
มื้อนี้ครับเชฟมาแต่อ่า
จะสว่างจะสว่าง
โซโยโซ
ขนาดแข็งครับขนาดแข็ง
อ่า
ว่าว่าเก่งว่าไป
นี่แหละครับลาบเป็ด
นี่บักเก่งเลย
สูตรขนาดแข็งครับ สูตรขนาดแข็ง พี่น้องป้องไป
กูซุ่มเลย
ผู้ใดรู้ตัวว่าขนาดแข็งมาเด้อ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 พี่น้องทางบันบัว
เอาดีจัด
พี่บอพี่น้องทางบันบัว
ยังยังมีถึงตัวตระกูลใหญ่เลย อยู่ไหวว่าไง
อันปักหน้าเขาดิอ่ะ
ใส่ตุ่มด้วยล่ะ
อาบ่มาส่งบอก
บ่
ไหน
สมมติอ่อนนัวๆแมันบ่
เอาน้ำปลาน้ำปลาม่านปลาเอาอันนี้นี่คือว่านี่แค่มือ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 สองเลยนี่มือหนึ่งยังบ่ลงมือเลยนี่
มื้อหนึงไปใส่
มือหนึ่งกำลังยางเวียนถามว่าไงครับ
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
กินอย่างเดียว
เดี๋ยวอันนี้มือหนึ่ง
ว่านี่มือสอง
นี่มือสองมือสาม
กูโรงแรมโอเล็กเจ็ดครับไปวางสั้นอันนี้ไป
ไปใส่ก่อนได้กี่อดีตไปใส่ก่อนโรงแรมต้องเจนไปใส่ก่อน
โอ้ย
ขายขายขายยาบ้าเขาไล่ออก
ไปขายยาบ้าอยู่ในโรงแรมเขาไล่ไล่หนี
เขาไล่ออก
ไปวางสั้น
ดีดีนะไอ้โบโดนน้
อันเขาไล่ไล่หนีก็เลยว่า เอาไล่กันไล่ตัวสนับ
สมมุตินี้เขาเป็นคนดีเหรอวะ
เมื่อนี่กลับมาเป็นกุ๊กเพชรลาบเป็ด
เออ
มาเป็นกุ๊กเพชรลาบเป็ดฮะอยู่ปากทางบ้านผมบอนะครับเด้อคุณได้ต้องการซิมมาไหนนะครับเด้อลาบเป็ด
ำไปเดี๋ยวจะมาตายแต่วงจะมากัน
มันรู้ว่าได้ยังไม่ติดดอก
แมน
มันไว้เรียบได้หรอแต่ว่าเป้าหมายมันเป็นหม่องขังจิตใจโดยเฉพาะได้หมด
มันบ่มีเสรีภาพ
แมนมันไม่ใช่ภาพมันอยู่เฮ็ดหยังต้องมีระเบียบนะ
แต่ แต่วงแต่ว่ากกกติดให้ได้ รับจ้างให้ได้
อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ อยู่ได้ก็ต้องอยู่ อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ อยู่หันมันแย่งกันหายใจแย่งแย่งกันหายใจได้อะ
มันอยู่ถึง
แย่งกันหายใจได้
หลายปีแล้วมันน่ากว่า
หกเจ็ดปี
หลายได้เลย นี่
อีหยังใช่ได้ใช่ไหม
บักชูรสดิ แต่ว่ามีบ่ได้เด้
อย่าไปรีวิวชูรสมันนั่นเขาต้องการฝีมือด้วยตัวเองชูรสมัน บ่บ่ต้องการชูรส
อ๋อมันก็ต้องเสิร์ฟ
โอ้ยมันต้องใส่ในเนาะอ่าวแต่อ่าวเรายังหลักใส่อยู่เนาะเขาบ่ได้ใส่ชูรสมา
ถ้าเราใช้ชูรสหลายมันก็บ่ ฝีฝีมือ
เอาชูรสมา เอาชูรสมาแขกว่าเขาบ่กินชูรสเอาหำดักใส่ชูรส
อาหารเขาบ่ใส่ผงชูรสแล้วคุมื้อ
เสิร์ฟจักหน่อย แซ่บแนวมันกิน
โอ้มันมันบ่ใส่บ่แซ่บแล้ว
บ่
มันจัดจ้านดิ ไม่ปักบอย เอาชูรสมาบ่อย กูว่ากูว่ากินน้ำมือคือกันได้ดิถ้าบ่มีชูรส
ถ้าเป็นถ้าเป็นเนื้อมันไป กินถูกเนาะ
ว่ามันเหลืออยู่บ่กินยิ้ม
ตายใส่หมดนี่แล้วเนาะ
ยิ้มอยู่บ่เนี่ยอยู่กลม ถามว่ายิ้มโทษขอหน่อยลุงสองร้อยมีปัญหาสามร้อยมีปัญหา
แล้วลุงบอกว่าเอาก้น
หมูกระทะบ่หมูกระทะสองร้อยบ่ยิ้มหรอก โอ้ยบ่ยิ้มหรอกเราผมชูรสโอ้ยเนี่ยกับหมูกระทะสองร้อยนี่ยิ้มมากเลยนะ
เอาเอาน้ำอีกวะ
บ่ผักบ่พอมีใส่ผักอีก
มันผสมดิเจ๋งเหรอ
ว้ายอ่าเราไปกินสูงเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เป็ดมันหลายดิเจ๋ง
เดี๋ยวจะปรุงไม่ก็ได้บ่มีปัญหาหรอกความหมายอ่ะ ขนาดมันว่าเสียบได้กับตักให้อาเพิ่นเขาก็จะปรุงไหม มันบ่ได้ยากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นอหย่างนี้ ใจเย็นๆคิดเลยอ่ะ มันนัวบ่ มันบ่ได้กินฮะ
ว่าท่าน นัวเลย
มันนัวใส่น้ำปลาอ่ะ ใส่ก็ได้ บ่นัวได้ว่ะขอชิมหน่อย
ใส่อีกใส่อีกเจ๋งมันหลายเป็ดมันหลายเป็ดมันหลาย
อืม
ท่านพานเมื่อท่านพานบอกง่าย
โอ้แซ่บดีว่ะ
เดี๋ยวออกเข้มเดี๋ยวออกเข้มแก่ว่าไหนดิเจ๋ง
เอาเข้มเกี่ยวอะไร
แก้ไว้เลยนี่ อยู่ว่ากุ๊กรับ
มันบางอยู่ไก่บ่
มึงเตรียมเป็ดไว้เจ้า
ใส่บักหน้าหลายๆตัวหน่อย
เฮ้ยได้
ไม่ใช่เราไม่ใช่หาแม่หรอ
เดี๋ยวลืมใส่พริกวะนี่
ใส่แล้วแต่ว่าเขาจะใส่อีกอร่อยเราบ่กินเผ็ดเข้าใจบ่นี่
หาเห็นตูนไปเฮียนป่า ผมหันสันหัน ผู้ใหญ่ๆดิ ไอ้ปะปะปะ บ่แม่ มันบ่จักมา ว่าเก่ง
กินแล้ว
เก่งเก่งกับบ่แม่นไอ้เก่งอะบอกว่าซั่นเนาะ อยู่กับบักตู้กันเออไอ้เก่งแล้วว่าซั่นเนาะ
งานกลับมาว่ะ
เออจะกลับมา
งานกลับมาว่ะ แมนเราเหลียวเบิ่งกูแต่ที่แรกแล้วกูอยู่ว่าเราจำกูได้
ว่ายกมือไหว้คนก็รับไหว้คือแต่ว่าไผเป็นไผ
ไว้แล้วไว้แล้วก็ย่างนี้ไป
ยิ้มบ่เออแล้วเหลียวเบิ่งเล่นกูเบิ่งแล้วเล่นกูเบิ่งคักอยู่
ก็เล่งมาได้ผลบอลเล่งนี่ทายอย่างว่า
ไอ้ตุงมาซิมกันอ่ะผ่านบ่นี่
อิ่มอิ่มอิ่ม
เขาเป็นสงสัยไปถามคุณว่า
เอาเอาหน้า
พ่อหรอบ่
ซิมกันหน่อยป่าผ่านบ่
ไปปรุงไปปรุง
เอาดีพวกผ่านแก่ไหม
โอ้บักพริก
หาได้ยัง
คนบ่กินเผ็ดพวกเราบ่กินเอารสนัวรสแซ่บก่อน
เอาแล้วเราไปกินเดี๋ยวเราไป
อืมเอาครับไปแล้ว
กะกะแบ่งออกให้อาแล้วใส่ละตัวจังใส่ออกปีกอีก
ไปเอากินเนื้อกัน
ผ่านผ่าน
เป็นเป็ดนั้นบ่แซ่บ
จาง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 
เนี่ย
จางหน่อย
จางแต่สร้างแล้วกูตักให้อร่อย
ไปไป
พ่อแล้วล่ะพ่อแล้ว
อะไรก็เริ่มต้นใส่ผักใส่ยัง
ใส่แล้วใจเย็นผู้อ่านใส่พี่
มันสียังจาง
เอ้ยมึงใจเย็นใจเย็น
นี่วันดัง
มึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจว่านี่เขาปรุงไหมมึงเข้าใจบ่
ไม่วันดัง
อันนี้เขาให้อร่อยกับใจบ่ให้แม่มึงกับใจบ่
โอเค
เออนั่นเอาก่อนใส่ไปนิดหน่อยนั่นนั่น
ไม่แก้มแก้วแก้วแก้วผู้ใดเนี่ย
ผู้สั่งมาจะกินฝีมือเชฟมาแต่คาสิโนนี่ไปป่า
รับประกันให้เลย
ไอ้เก่งคาสิโนนี่นี่มาแต่คาสิโนนี่นี่คาสิโนใหญ่
เอาเฮ้ยมึงซิมมาเลย
เอา
มึงอะจิ้มอ่ะกูว่ารีวิวอ่ะกูกินได้หมดเอามาไงกูกินได้หมดเสียบ่เสียกูกินได้หมด
บ่บ่แซ่บก็ว่าแซ่บแล้วมื้อนี้
เสียยังมึงก็ซ่อนเนี่ยเอามาทำไมเลย
ถวยมาถวยมา
ต้องซ่อนกลางเนี่ย
เดี๋ยว
ทุกคน
เอา
มึงจะวางในมึงน่ะ
เอาเจ้าซิมอันนี้เบิ้งนี่โอ้ยบอกอะไรแม่นี่อันนี้มันบ่แม่นนี่มันหนาวจืดจืดจืดเจ้าซิมมีเบิ้งมาเนี่ย
เอามึงเห็นได้ไหมมึงเห็นรถไป
เอาต้มไหมแล้วตักต้มไหมแล้ว
เพื่อให้เป็นผู้เป็ด
ต้มไหมแล้ว
เหนียวคือหยังนี่
เป็ดเผา
เอาสมเอาสมยังไงมานี่
มาให้ เอาเป็ดเผามาให้
แล้วแต่จะว่าแซ่บก็แซ่บกินนี่มัน
ขนาดนกคนยังบอกเลย
อันนี้แซ่บไหมนี่
ไม่
อันนี้แซ่บแซ่บ
ป้าสิหามาให้กิน
อืมยำมือ
อันนี้แซ่บด้วย
ยำมือยำมือเอา
อยู่ไส
ต้ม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 ไม่
มาครับวันนี้ได้มาชิมฝีมือเชฟเจ๋งนะครับ มาจากคาสิโนไงนะครับ
ฮ่องกง
ต่างประเทศเลยฮ่องกงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชิมนะครับ
อ่า
ผมจะชิมมาสีเด็ดบ่
ดูไอ้ลูก
แซ่บบ่แซ่บผมบอกอีหลีดิ
มันนางไก่ไอ้แท้เจ้าดูไอ้ลูกนี่ป่ะเนี่ย
สอบจะไปถือปลากระแตก็ล่ะสอบกับสอบกัน
แซ่บไม่แซ่บมัน
เอา
เขาจะอายผมมาแซ่บ
ไปไหนไปไหนอืม
เข้ม
เต็มโบเต็ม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 มัดเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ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 โอ้
เปรี้ยวว่าหลายนัวบ่
ชูรสไปยี่สิบบาทมาห่อหนึ่งไหมชูรสไปห่อหนึ่ง
แซ่บอีหลีครับแซ่บ
เอาพ่อพ่อมั้งพ่อหิวหิวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอา
ผมมาเก็บนี่นี่
เอาไป
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
เอาไป
นี่เด็ดเลย
เจ๋งจงไปถามไว้นะเจ้ากินหน่อย
ไม่ทายไปมึงทายไป เรียกหมอนึง
เอา
หมอนึง
เอาเอา
เอาละครับเดี๋ยวขอกินของกันด้วยครับเด้อ
พี่น้องไม่ใช่พี่น้อง
แซ่บพี่ลีฝีมือ
เฮ้ยมันแรกเทียงกันพี่เหนื่อยสักสองโลก็ดีเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เจ๋งมากเลยเจ๋งมาก มากลางเหนื่อยมันอ่ะ
สวัสดีครับ